ไปตรงไหน ไปไหนดีเลย บ๊ายบายเจอกันที่ไหนนะ คะน้องรัก ฮะ โอเคป่าน้องรักจะขึ้นแล้วนะ ไหนน้องรักคะ น้องรักคะ หันมาหน่อย
มันมีเครื่องบินนะ
อ๋อมีเครื่องบินตรงนู้นด้วย กันกันอยู่ไหน แดดดี้ เอ๊ะ
ให้บริการข้ามพ้นเที่ยวบินนี้ นักบินผู้ควบคุมอากาศยานบนเที่ยวบินคือกัปตันวีรจิต นักบินที่สองคือนักบินชัยชาญ โปรดงดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าตลอดการเดินทาง การสูบบุหรี่หรือการทำลายเครื่องผสมควันในห้องน้ำเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย หากท่านมีข้อสงสัยประการใด
เลย ไปทักทายมันเลย ทักทายมันหน่อยเหรอ อย่าจับมัน <laughs> โอ้ อ่ะเดี๋ยวนี้นั่งข้างหน้าเลยหมามีนั่งกับเด็กๆค่ะ มีโทรศัพท์ติดด้วย ฮะโอ้ย นั่งไม่ได้